โฟร์ดีบ็อกเกอร์
คำเตือน คลิปนี้อาจมีคำหยาบคายและภาพที่ค่อนข้างรุนแรง
ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรใช้เก้าอี้ในการรับชมนะครับ
ทำไมเราเป็นคนแรกอีกแล้วครั้งเมื่อกี้เราก็เป็นคนแรก
โอเคกิฟเริ่ม
มา
ทำไมท่านกิฟตกใจ
ไม่ตก ท่านแบ๊อย่าระแวงสิเราจะเป็นไรผีขนาดนั้นท่าน
นั่นสิ
โอเคนั้นท่านครูผู้ไม่มีตรูด
ครับผม
ค่ะ
อ่า
สถานที่นี้
ค่ะ
ไม่เลยอยากจะพูดตรงๆให้รู้ว่าเราไม่ใช่จริงๆเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเกมนี้ใจเย็น
เอาเลยท่านอย่าไปกลัว
เราเคยผ่านกันมาแล้วใช่ไหม
เราเคยผ่านหมายถึงผมกับท่านเคยผ่านด้วยกันใช่ไหม
พวกเราทั้ง5 คนในเนี้ยเราเคยผ่าน
พวกเราทั้ง5 คนในชีวิตเคยผ่านแล้ว
เฮ้ยท่านแบงค์ไม่เคยเปล่า
อะไรนะ
โอ้โห ท่านเกต ไม่ผมเคยผ่าน
ท่านแบงค์ไม่เคย
อะไรนะ
ผมเคยผ่าน
เฮ้ยเขาไม่เคยไปต่างประเทศนะท่านแบงค์อะ
ของผมคนเดียว อืม
เดี๋ยว
ใช่ใช่ใช่ผมไม่เคยไปแต่ผมว่าผมเคยอ่ะผมว่าผมเคยดีกว่า
เออ เอ้า
เอายังไงกันแน่ท่านแบงค์ท่าน
ตกลงยังไงเนี่ยท่าน
What the
ผมว่าผม
เริ่มน่า
game
เคยอ่ะท่านอะไรกับผมเนี่ยฮะท่านแบงค์ล้วงตูดคุณครูทุกวันขอถามครับ
สงสัยแล้ว
เออ โอ้ยโคตรจะตอง
ยังไม่แคร์ด้วยนะ
ใส่แล้วสงสัยแล้ว
เออ
สถานที่เนี่ยนะ
อ่า
ท่านเกต
อ่า
ท่านไปบ่อยป่ะ
เพิ่งไปมานะขอถามโซ จะ <laughs> อยากถามโซลักกับคุณครูมากชื่อน่าอ่านสุดๆเลย
แหนทำเป็น
ขอถามเข้ามาคนเดียวถามว่าบทบาทและหน้าที่ของคุณครูเนี่ยนะ พูดมาห้าอย่างมีอะไรบ้าง
ใช่ไหม
โอ้โหทำไมต้องง่ายอ่ะ
บทบาทหน้าที่คืออะไรพูดมาห้าอย่าง
เออ
แล้วแต่ท่านจะให้เลย
เออ
บางทีเยอะเกิน
แล้วแต่จะให้อะ
เห็นอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจากที่ผมเห็นนะ จากที่
เออ
เออ
ผมเห็นคือเห็นสะพานสูงๆครับ
โอเค
อย่างที่ต่อมาคือ บรรยากาศค่อนข้างที่จะ
อืม
สดชื่น
อ่า
อื
แค่
เห็น
ม
นั้นแหละครับ
บรรยากาศดีไหม
เห็นบรรยากาศ
โอเคโอเค
<laughs> แต่กูเห็นบรรยากาศตลอด
แล้วก็ผมถาม
นายสดชื่นแต่ฉันหนาว
ปืนใหญ่ดีโออาร์มสตรอง
เกินไป
โซล่าได้ถามคิดอีกแล้ว
ถามว่า
เจ้ามีสิ่งใดจะถามข้าหรือ
ข้าอยากจะถามเจ้าว่า
ว่า
ตอนที่เจ้ามาที่นี่จะรู้สึกยังไง
ในที่สุดกูก็ได้ใช้ตังค์แล้ว
ฮะ
ในที่สุดกูก็มีตังค์พอที่จะมาที่นี่
เฮ้ยอย่าชัดไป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 
อื
โอเคโอเคฮะ
ม
ข้า ขอถามท่านแบนผู้ล้วงตูดคุณครูทุกวัน
เดี๋ยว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 
ล้วง
ไม่ต้องถามก่อนต้องถามอีกอันหนึ่งก่อนท่าน
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถามอีกคน
อ๋อเดี๋ยว
ต้องถามเรา
นึงก่อน
เดี๋ยว
ก่อน
อ๋อยังเหลือคุณคิด
ชื่อ
โค
ฮะ
อ่านด้วยกันไหม
อืม
ไม่
ไม่ด้วย
แล้วคนต้องอ่าน
โอ้ละ
อืม
กับ คุณครู
เออว่าไง
โอ้ดิ้นมา
อืมนี่
เออ เออนั่นแหละ
จะดิ้นไปทำไม
นั่นแหละเออนั่นแหละกูก็ไม่รู้ไปถามคนเขียนเอา
อะไรเหรอ
ชื่อเราเข้ามากเลยอ่ะ
ใช
นึกภาพตามเล่ยอะ
เออนึกภาพตาม
อืม
บทบาทของท่านเนี่ย
อืม
มีประโยชน์อะไรกับที่นี่บ้าง
อืม
โอ้บทบาทเราสำคัญมากเลยค่ะถ้าไม่มีเรานะอาจจะมี คนตาย
เอโตโมโกโรที่ถามมาเนี่ย
ต้องเป็นกัปตันเรือแน่เลย
อืมใช่ใช่ใช่
กิฟเป็นกัปตันเรือปะ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
เออเออเออ
เอาจริงๆแล้วเราอยากจะโหวตแล้วเนี่ย
ท่านจะโหวตใคร
ถ้าจะโหวตข้าจะโหวตท่านนั่นแหละ
โหวตไหม
เออแม่งกลัวท่านแบงค์รู้
อ่ะโหวตเลยโหวตท่านแบงค์
บอทันแบงค์
อ่ะโหวตเลยท่านแบงค์
โอ้แต่ละคน
เขาตอบมาว่าท่านเป็นหรือไล่
หรือไร
ท่านกิฟต์เขาเป็นสายลับท่านผมไม่ใช่
จริงเหรอ
จริง
อ้าวงั้นก็คุณครูแล้วแหละ
ท่านกิฟต์
คุณครูเป็น
กลัวไม่ใช่เราไม่ใช่เรา
คุณครู
ผมเหรอไม่ใช่
โซล่าเหรอ
อ้าว
ด้านใหญ่อีปืนใหญ่
แกน่าสงสัยที่เป่งเลย
เออ ผมน่าสงสัยตรงไหนวะ
ก็ถามว่าท่านเราเคยมากันไหมที่เนี่ยเราเพิ่งมากันไหมเมื่อ2แบบ3แบบที่แล้วอะ
อ่ะ
เราเคยมากันไหมที่นี่เอาไม่ถึงหมายถึงชีวิตจริงผมสิ
เราหมายถึงในเกม
ผมจะรู้เหรอ
ในเกมด้วย
ว่าท่านหมายถึงในเกมท่านไม่ได้บอกเลยว่าหมายถึงในเกม
เออเก๊ก็นึกว่าแบบไปเที่ยวทะเลกันที่พัทยา
เออ ผมก็งงว่าเออเราไม่ได้ไปผมไม่ได้ไปรอบนั้นกับทุกท่าน
เห็นไหมล่ะ
อ๋อ
ไม่แล้วก็
นั่น
แบงค์
โซล่ามันรู้แล้วเหรอบ้างเนี่ย
ไม่มันโหวตผิดแล้วไงท่าน
บทผิดอยู่แล้วค่ะ
ให้ตัวรับไม่ทายกัน
อ๋อ แต่ยังไม่ควรบอกให้เขาทายเล่น
หายหาด
หาย
ใช่ฮะ
ในที่สุดก็ได้ใช้ตังค์สักทีไม่ได้ใช้ไหมล่ะตั้ง 2,000 ห่าเลย
เออ เออโอ้
อ๋อ
จบเลยเฮ้
โอเคปืนใหญ่นีโออาร์มสตองเริ่มค่ะ
ท่านนะเยอะอะไรกับผมนักหนา
ถ้าอย่างนั้นขอถามข้ามาคนเดียวต้องตอบในสิ่งที่ข้าอยากรู้มาหน้าที่ของเจ้าเนี่ยมีบทบาทอะไรกับที่นี่มาก
ทำมา
ทำไมต้องจริงจังขนาดนั้นวะ
ข้าจะบอกกับเจ้าว่า
เหมือนโกรธใครมา
ตัวแทน
ติดหนังจีน
ข้าจะบอกกับเจ้าว่า
โอเค
ถ้าไม่มีข้า โลกจักรวาลมาเวลนี่จะหายไป
อืม
เกี่ยวอะไรกับเราวะ
อะไรวะท่าน
ข้าบอกแล้วว่าถ้าไม่มีข้า ใครจะดูแลที่นี่แค่นั้นแหละ
โอเค
เออต่อให้เหมือนคู่เหมือนคนหน่อยดิ
เอาล่ะ ผมถามต่อ
หัวท่านครูครับ
เดี๋ยว ยังไม่ให้ผมเอ่ยนามของท่านเลย ท่านครูผู้ไม่มีตูด
นั่นแหละท่านถูกต้อง
ถามท่านนั่นแหละ
เออ
ท่านไปเจอที่นี่
แต่ละชื่อ
ฮะ
ตั้งแต่ท่านเดินไปเนี่ย
อ่า
ท่านรู้สึกยังไง
ผมมาเจอที่นี่ผมรู้สึกยังไงผมรู้สึกอาจนิดนึง มั้ง
ปวดขี้อ่ะท่าน
ปัง
เออปวดขี้อะไรงั้น
อ๋อ
นะ
ไม่ต้อง
โอ้ย
โอเค
ขอถาม โซล่ากับคุณครูใส่กระโปรงดิ้นมาดิ้นไป ดิ้นไป
ทำไมไปมันดีอย่างนี้
มา
ขอถามท่านว่า สถานที่แห่งนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง
มีกระดาษ
มีอยู่ท่าน
ใช่ท่านต้องถามไง
ท่านแบงค์ล้วงตูด คุณครูทุกวัน
ใช่
อืม
ถามเกดว่าบทบาทหน้าที่ของเกดอะ
อืม
เรนูมีอะไรหน่อย
ก็ค่อนข้างใหญ่ที่สุดเลยอ่ะ
โอ้โห
เออ
ค่อนข้างเลยใช่ไหม
ต้องคาดด้วย
เออ
โอเคครับ
เอ้ย
ขอถามปืนใหญ่นีโออาร์มสตองขอถามว่าที่นี่มีลูฟี่นามิซันจิโซโลไหม
เจ้าเสียดื้อ
เฮ้ย
เอ้ยทำไมต้องเป็นคนนี้วะ
อ้าวมีไหมล่ะท่านตอบมา
ไม่มีขอถาม
ถามผมนี่แหละเขาสงสัยผมอยู่
ท่านครูที่ไม่มีตูด
อืมทีแง่ผู้ชัดเชีย
มึงชัดเจนมากเลยนะพอไม่ใช่ประโยคมึงอีหอยหลอด
ขอถามว่าให้มองรอบๆเนี่ย
อืม
อะไรมันเด่นที่สุดในสายตาของท่านในฐานะบทบาท
สีเขียวเด่นสุด
เด่นสุดด้วยสีเขียว
โอเค ต่อไปขอถามข้ามาคนเดียว
ว่าไปท่าน
หน้าที่ท่านเนี่ยทำเป็นประมาณไหน
ก็ จากที่ดู ไม่ค่อยได้ไปไหน แต่ถ้าไม่มีผมก็หาย
อื
เฮ้ยท่านครู
ม
โหวตขอโหวตค่ะ
โอเคมา
โหวตท่านแบงค์
ท่าน เฮ้ย
เดี๋ยวผม
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ทุกคนจะเอาไหมอ่ะผมถามแค่นี้แหละ
เดี๋ยว
ยัง
ให้ผมถามต่อได้ยังท่าน
หมันไส้แล้วหมันไส้แล้ว
อ่ะถามต่อถามต่อถามต่อ
โอเค
โอเคถามโซล่ากับคุณครูใส่กระโปรงนิดไปนิดมา
นิดมานิดไป
อ๋อ
ต่อถามเลย
โอเคสถานที่ตรงนี้เนี่ยมันรู้สึกยังไงบ้าง
เย็นแล้วเข้าไปทีไรเย็นทุกที
อ๋อโอเค
รู้แล้วแหละ
เขาคงรู้แล้วท่านไม่น่าถามแล้ว
อืม
นั่นน่ะดิ
รู้หมดเออรู้แล้วล่ะรู้ตั้งแต่กิฟพูดอันแรกละ
ก็ท่านแบงค์สีบังคับเราอะ
ไอ้ก็ท่านนะโอ
ถามท่านแบง้ค์ล้วงตูดคุณครูทุกวัน
อืม
หอมไหมท่านหอมไหม
ถาม
ชอบไหม
หอม
ว่า
ถามเขาดิท่าน
ท่านไปสถานที่เนี้ยบ่อยมากน้อยแค่ไหน
เอาตัวเก็ตเองหรือว่า
ตัวเกดเองตัวเองตัวเกดเอง
บทบาท เกือบทุกวันเลย
วันด้วย
เกดถามสิถามต่อค่ะ
ท่านครูผู้ไม่มีตรูด
ถามมาท่าน
ขอถามว่าเห็นสีขาวไหม
เห็นใครวะเนี่ย
ประโยคที่เกดถามแต่ละคำมันแปลกๆไงไม่รู้
นาทีละ
ใช่ผมว่าผมค่อนข้างสงสัยท่านเกรย์แล้วเนี่ย
โอ้โหท่านแบงค์แหม
ท่านแบงค์ล้วงตูดคุณครูทุกวันครับ ท่านไม่ต้องมาแหมเลยทำมาแหมอะไร
<laughs>
แหมท่านแบงค์
สถานที่แห่งนี้อ่ะหน้าที่ท่าน
บอกไปแล้ว
หน้าที่เราถามไปแล้ว
เอา
ชี้ไม่รู้จะถามอะไรแล้วอ่ะโหวตเลยได้ไหม
เออโหวตเลยโหวตท่านแบงค์
โหวตท่านเกต
ตอนแรกเราก็สงสัยท่านแบงค์นะแต่เราก็ตังหงิดตังหงิดกับคำถามของเกสแต่ละคำ
อืม
ตัวละครูเลือกดิ
เอา
กดพี่เกต
ครูบอกท่านเกตครับ
ท่านเกต
อะไรวะ
เกตครับ
เราไม่ต้องเลือกละ
บอกว่าท่านแบงค์
ครบมาสมานฉันท์และท่านเกต
ก็บอกว่าไม่ใช่
อ้าว
อืม
ไม่ใช่เหรอ
ทายท่านแบงค์
ท่านโซล่าแน่เลยถ้างั้น
แล้ว ขอทายโซล่า
นั่นไงโอ้
นั่นไงไอ้ห่าเอ้ย
แล้วโซล่าถ่ายมาดิ
ธนาคารใช่ไหม
ค่ะ
อืม
นึกแล้วต้องรู้แล้ว
อุบะซีเรียส
คิดว่าต้องรู้ตั้งแต่ที่กิ๊บบอกว่ามีจุดเด่นอยู่อย่างเดียวอะ
อ๋อ
ก็บอกมีอยู่อย่างเดียวท่านแบงก์ก็
เออไม่ท่านก็เบี้ยวไปทางอื่นบ้าง
กดดันบอกมาให้ได้
นี่เดี๋ยวคือเดี๋ยวจะบอกว่าที่รู้เนี่ยไม่ใช่แค่คุณกีฟคนเดียวท่านแบงค์ด้วย
ก็ได้
เรารู้อะไร
นะ
สีเขียว
โอเค
ท่านจุ๊บจุ๊บถามก่อนนะ
จุ๊บจุ๊บนะคะ
อืม
เปลี่ยนเสื้อต่อแบบวะ
ถามท่านครูผู้ไม่มีตรุษ
ครับ
เขาถามว่าสถานที่นี้เนี่ยท่านไปบ่อยไหม
อืม สถานที่นี้สำหรับผมเหรอผมไปไม่บ่อยเท่าไหร่อ่ะ
โอเค
ขอถามข้ามาคนเดียวฮะ
ว่าไปท่าน
หน้าที่ท่านเนี่ยประมาณไหน
ขาดผมไปสักคนเนี่ยยังไงซะมันก็ไม่มีใครอยู่
โอเคครับผม
โซล่ากับคุณครูใส่กระโปรงดิ้นไปดิ้นมา
ดิ้นมาดิ้นไป
ตึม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 
มาถามมาเร็วๆ
ถามว่าสถานที่ที่คุณไปเนี่ยคุณไปบ่อยแค่ไหน
เราไม่ได้ไปเราไม่ใช่ว่าเราไม่เคยไปนะเราไม่ได้ไปในบทบาทหน้าที่ของเราอ่ะ
อืม
อ๋อ
ในบทบาทด้วยอืม
ในบทบาท
ปืนใหญ่นีโออาร์มสตรองเจตอาร์มสตรอง
โอ้โห
อืม มาเต็มยศ
เดี๋ยวไม่ได้พิมพ์ขนาดนั้นมาสักคน เจ้าวาสิไดบอ
ถามโซล่าว่าโซล่าเคยมาที่นี่ไหม
เอาชีวิตจริงหรือตำแหน่ง
ชีวิตของนาย
แค่ไม่ได้แตะเลยขอถามข้ามาคนเดียว
ว่าไป
เดี๋ยวจุ๊บจุ๊บอะ
จุ๊บจุ๊บท่าน
ลืม
จบจะไม่ได้ถามเลย
ยังไม่ลงยังไม่วนยังไม่วน
จุ๊บจุ๊บจงตอบข้ามา ตำแหน่งของท่านเนี่ยหน้าที่มากน้อยแค่ไหนในสถานที่นี้
โอ้โหสำคัญมากถามท่านครูผู้ไม่มีตรุษหน้าที่ของท่านคืออะไรคะ
หน้าที่ของผมในนี้เหรอผมเป็น ผู้มาใช้บริการขอถามข้ามาคนเดียวถามหน้าที่ท่านไปแล้วใช่ไหม
ตอบไปแล้วเมื่อกี้ใช่ไหมตอนแรก
อืม
เขาบอกไม่ม
อยู่ไม่ได้เหีรอ
ครูจะไม่เหลือใครอะไรสักอย่าง
ตอน ไม่มีคุณครูแล้วจะไม่เหลือใครเลยอ่ะ
งงงง
เจาะจงอีกนิดนึงก็ได้
ท่านเจาะจงเข้ามาได้ไหมอีกนิดนึงเนี่ย
อีกนิดนึงอ่ะ
เออ
ก็ผมจอดโจงนั่นน่ะมันมุมแคบไม่ได้แต่ท่านแคบมากโคตรเลย
แต่เราพอรู้นะว่าคุณครูจะเป็นอะไรถ้าคุณครูพูดแบบนั้นอะ
ฮะ
ผมยังไม่ค่อยออกเลยมันมี
เอาท่านแบงค์ตกลงท่านแบงค์จะถามอะไร
เมื่อกี้ท่านใบ้มาอีกสักอย่างให้สายลับไม่รู้นะ
ใบมาอีกสักอย่างใช่ไหม
ผมอยากจะรู้ว่าท่านทำอะไรแค่นั้นแหละ
คือ โอ้โหมันออกยากนะท่าน
บอกยากด้วย
อืม
อีกอย่างหนึ่งที่
ไม่เป็นไรไม่ต้องบอกแล้วไม่ต้องบอกแล้ว
โอเค
อืม
งั้นผมถามปืนใหญ่นีโอมอาร์มสตรองสถานที่แห่งเนี้ยมีสีขาวป่ะ
มันขึ้นอยู่กับว่าเราไปที่ไหนแต่ว่าฉันว่าน่าจะเยอะอยู่ขอถาม โอลากับคุณครูใส่กระโปรงดิ้นไปดิ้นมา
มา
ตำแหน่งของท่านเนี่ยเป็นต้องใส่ยูนิฟอร์มไหม
แต่ของเราไม่ต้องค่ะถามยังหยิบใจแต่ถามคนที่ยังไม่ได้ถามมันดีกว่าถามจุ๊บๆแล้วกัน
อืม
อืม
ถามอะไรเกสดีวะเสียใจแล้วถามพี่โซล่าดีกว่าไอ้ปืนใหญ่นิวอ่ะจองเจ็ดอาร์มจองค่ะ
เอ้า
ว่า
เอาเลยครับ
ถาม ทำอะไรดีวะท่านแบงค์เราสงสัยมัน
เอา
ผมก็ยังไม่รู้ว่าเจาะจงไม่ถูกเหมือนกันนะก็ต้องตามใจท่านเนี่ย
เดินถามบทบาทหน้าที่ของโซล่ากัน
เหมือนกับตัวจริงได้เลย
เหมือนกับตัวจริงเหรอ
หา
แคทเกม
ไม่ขนาดนั้นหมายถึงทับมาที่เนี่ยคือเหมือนกับตัวจริงได้เลยบทบาทอะ
อืมโอเคโอเคโอเค
อื
E
ม
S K
เริ่มหายสงสัยนิดๆมา
งั้นขอถามท่านครูผู้ไม่มีตูดสมมติว่าถ้าท่านหิวเนี่ยท่านจะทำไงในที่นี่
ถ้าผมหิวผมจะทำไงที่นี่อ่ะก็อาจจะต้องไปเดินไปหาคนที่ดูแลเรื่องอาหารนะซึ่งก็อาจจะไม่มีก็ได้ขอถามท่านจบๆไม่รู้ถามอะไร
อ้าว
ถ้ามันไม่ถามอะไรก็
ท่าน ทำงาน
โหวตเลยไหม
หมดเลยไหม
โหวตเลยไหมท่าน
จุ๊บโหวตเลยไหมจ๊ะ
ไม่รู้อะค่ะ
ผมโหวตท่านครูแล้วกัน
ไม่รู้ได้ไงเนี่ย โซล่าคิดดีๆคิดไหม
ท่านแบงค์
โซละ
ท่านแบงค์
โดละ
เราโหวต
อืม
โหวตโซล่าโหวตท่านแบงค์
เอาท่านแบงค์เหรอ
อืม
อ่ะท่านแบงค์อ่ะท่านแบงค์ก็ได้อ่ะท่านแบงค์
ท่านแบงค์ท่านแบงค์ท่านแบงค์
ไอ้สองคนนั้นมันตั้งใจเล่นกันอยู่ไหมเนี่ย
อื
โหวตท่านแบงค์ค่ะมั่นใจมากเลย
ม
ท่านแบงค์ไป
มั่นใจ 100% เลย
ท่าน
100% เลยแบบหันมองหน้าโซล่าเลยแบบโซล่า
เพราะคำถามผมมันโคตรจะจีเนียส
โซล่าอยู่
อื มหิวแล้วทำอะไรอ่ะ
ท่านแบงค์บอกความจริงว่า
ตอบมาเถอะ
อืมโอเคผมเป็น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 ผม
ใช่ครับ
เอ
เป็น
เป็น
อ
เออ
แล้วอีก10 วิ
เดามาก็ได้ครับ
รถไฟโดยสารมาได้รถไฟโดยสาร
รถไฟโดยสาร
ที่
ไม่รู้เลยอะคืออะไร
ภัตตาคารค่ะ
ธนาคาร
อ้าวอ๋อโอ้